จะมาชวนเพื่อนๆที่ แก้รูบิกไม่เป็น แต่อยากแก้ได้ ให้ไปซื้อรูบิกมาใหม่ๆ เอาแบบนี้เลย อย่าพึ่งทำร้ายร่างกายมัน <laughs> แล้วทำตามนี้เลยนะคะ ทวน อันนี้เขาเรียกทวน ขึ้น ขึ้นสองอัน อันนี้ออก อันนี้ลง อันนี้เข้า แล้วก็ลง ลงสองอัน ลงสองแถว ตาม ขึ้น แล้วก็ทำอีก ทวน ขึ้น ออก ลง เข้า ลงสองแถว ตาม ขึ้น ทำอีก ทวน ขึ้น ออก ลง เข้า ลง ตาม ขึ้น เห็นไหมคะ สามรอบของสูตรนี้ แค่นี้ เพื่อนๆที่เล่นรูบิกไม่เป็น แก้รูบิกไม่เป็น ก็สามารถ แล้วทำไปเรื่อยๆ <laughs> ทำไปเรื่อยๆจนคล่อง จนทำได้แบบ หมุนไวๆ หมุนไวๆ หมุนไม่ไหว หมุนไวๆก็ได้แค่นี้ เอ้า เผื่อใครจะสนใจนะคะ